สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ นะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะครับพี่น้อง โอ้ อะไรลูก โอ้ สมุนนี่เนาะ อ่ะ เช้าวันนี้นะครับพี่น้อง โอ้ พาพี่น้องเลาะนะ นี่ ต่อไปนะ ที่ผมเคยเล่าในคลิปที่ผ่านมาเนาะ บอกว่าจะไม่ได้ขึ้นเขาอีกแล้วคือ นี่ เราเอามาปลูกเนาะทุกท่าน <coughs> แม่ใหญ่ปลูกเยอะเลยนะฮะ ดอกคอนแคนนะทุกท่าน เมื่อวานนี้ก็ฝนกระหน่ำลงมาอย่างหนักหน่วงนะฮะ FC เลาะดูต้นข้าวเนาะ โอ้ น่าเดินหน่อยนะฮะ <laughs> น่าเดินหน่อยนะ เนื่องจากเมื่อวานนี้ทำการตัดหญ้านะฮะ จนเตียนนะครับ นี่ โอ้ สะอาดเนาะ นี่ สวยงามแล้ว ทีนี้ข้าวนี่ <coughs> โอ้ ปีนี้ทำอย่างคักเลย โอ้ ไม่ได้เก็บท่อนะ นี่ กบกระโดด นี่ โอ้ น้ำเต็มสระแล้วนะครับพี่น้อง เนาะ น้ำเต็มบ่อนะฮะ แจ๋วเลยนะครับ ปีนี้นี่ พอน้ำจะแห้งนะ ฝนก็ตกลงมา อ้าว มันคือโพดแท้อยู่นี่เนาะ ป๊าดโธ่พี่น้อง รอยหนูมากัดข้าวตรงนี้นะครับ นี่ มันลงมากัดข้าวไหม ต้องปราบมันแน่แบบนี้เนาะ พี่น้อง รอยหนูลงมากัดข้าว นู่น อ๋อ มันกัดอยู่นี่ ป๊าด ป๊าด ตัวนี้ เบิดกอ พี่น้อง ป๊าด รอยหนูลงมากัดนะนี่ ข้าวกอนี้ตายเลย นี่ บ้า เดี๋ยว เดี๋ยว บ่ได้ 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 เนาะ บ่ได้ได้แบบนี้ เดี๋ยวต้องกำจัดข้าว เออ ต้องกำจัดหนูนะ ไม่ใช่กำจัดข้าวเนาะ เอ้ย ตัดหญ้าแปนปานนี้มันยังลงมากัดอยู่เนาะ เฮ้ย อ่ะ ก็คุยกับแม่มาต่อยนะครับ ว่าเรามีบ่อเนาะ เราเลี้ยงปลาในกระชังดีไหมเนาะ โอ้ย แม่มาต่อยบอกว่า แล้วหัวอาหารล่ะเนาะ ไม่สู้แล้วซื้อมาปล่อยเลยนะครับ ต่อ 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 เฮ้ย แม่ต่อ เฮ้ย แม่ต่อ เฮ้ย แม่ต่อ เดี๋ยว แล้วมันมี น่าจะมีรังตรงนี้ ต้องดูก่อน วันนี้ โอ้ จะได้ขึ้นเขาหรือเปล่านี่ เนาะ มืดมาอีกแล้วนะครับพี่น้อง โอ้ นี่ น้ำก็เต็ม โอ้ อุดมสมบูรณ์มากนะครับพี่น้อง นี่ น้ำล้นสระเลยเนาะ นะ ตอนแรกนี่ มันเป็นคันสูงนะฮะ FC เนาะ มันเป็นคันสูงแล้วทีนี้ผมดันใหม่นะฮะ FC ผมอยากให้ตรงนี้มันต่ำนะฮะ เพื่อที่จะเวลาน้ำเนาะ น้ำไหลลงมาเต็มบ่อ มันจะได้ล้นนะตรงนี้นะ ล้นลงไปนะ ล้นลงใส่นาเนาะ น้ำนาแปลงนี้จะได้ไม่ขาดนะฮะ ก็เป็นไปตามที่ผมวางแผนไว้นะครับ FC นี่นะ แล้วปลาเนาะ มันก็จะออกนะครับผม ออกมาสู่นาแปลงนี้ มันก็หากิน ปลาบ่อนบุบบับบุบบับอยู่เนาะ มันหากินนะฮะ นี่ แจ๋วเลยนะฮะ มาตรฐาน โอ้ สระนี่ก็กว้างใหญ่นะครับ อ่ะ เดินเลาะนาก่อนนะฮะ FC โอ้ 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 นี่ โอ้ ตัดหญ้าแล้วก็สวยงาม น่าเดินนะครับผม น่าเดิน น่าเดินเนาะ โอ้ กล้วยเครือนี้ก็ตึงแล้วนะฮะ <coughs> นี่เนาะ ก็ปลูกกล้วยนะฮะ FC รอบสระนะฮะ เขานี่ก็สวยงาม เริ่มออกรวงให้เห็นนะครับผม แจ๋วมาตรฐานพี่น้อง โอ้ น่าเดินมากเลย เดินสบายนะ เราแบบนี้แหละครับพี่น้อง ถ้าดูแล หมั่นดูแลเนาะ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันรก ปล่อยรกไม่ได้นะ FC คะนานี่ เพราะว่าหนูนะฮะ มันอยู่ใกล้ภูเขาเนาะ หนูเยอะนะครับผม นี่ นั่นนั่น ปลา ปลา นี่ นี่ น่าเดินมากขึ้นนะฮะ ป๊าด พี่น้องเบิ่งข้าวผม มันจะเกินไปนะ น้ำไม่แห้งนะฮะ ฝนตกทุกวันนะ ข้าวนี่ มันตั้งท้องนี่ ถ้ามันขาดน้ำนะฮะ FC มันจะออกรวงไม่เต็มที่นะฮะ มันต้องมีน้ำตลอดนะครับผม เวลาสำคัญที่สุดนะ ของการทำนานี่ คือขั้นตอนนี้แหละนะครับ ถ้าขั้นตอนนี้ถึงเวลานี้ขาดน้ำปุ๊บ ข้าวเรานี่นะ มันจะเม็ดลีบนะฮะ เยอะนะ ออกรวงไม่เต็มที่นะครับผม ชาวไร่ชาวนาก็ ถ้าขาดขั้นตอนนี้ไปนะฮะ รับรองผลผลิตของท่านจะไม่เต็มร้อยนะครับผม ขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับผม ถ้าไม่มีน้ำก็สูบใส่นะฮะ สำคัญที่สุดคือตอนนี้แหละ ข้าวผมก็เริ่มนะฮะ FC เริ่มออกรวงแล้ว เริ่มออกเยอะแล้วเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวต้องหาที่มากับเนาะ มาใส่หนูนะ หรือหาบ่วงเนาะ มาใส่หนูนะครับ ไม่งั้นกัดข้าวเราเลยเนาะ ดูครับพี่น้อง สวยงาม น้ำเต็มที่นะ น้ำเต็มนา คันนาก็แปนนะฮะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกท่าน เจอกันใหม่เนาะ สวัสดีครับ